สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับผมสวัสดีพี่น้องที่เข้ามาใหม่ทุกท่านด้วยนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ yutthapong Chanal นะครับที่จะทำงานต่อไปนะครับบนโลกโซเชียลนะครับผมวันนี้เนี่ยมีราคามาให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะครับเป็นราคาที่มาจากภาคใต้เลยทีเดียวนะครับราคาแต่ละวันนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมตามสถานการณ์นะครับและแล้วก็มีข่าวๆนะครับจากพี่น้องที่อยู่ทางภาคตะวันออกแจ้งเข้ามาด้วยนะครับว่าวันนี้ ส่งเรื่องราวนะครับแล้วก็ส่ง ดอกมาให้ดูนะครับตอนนี้ที่ภาคตะวันออกนะครับก็เริ่มมีดอกให้เห็นแล้วนะครับดอกทุเรียน <laughs> เริ่มแล้วนะครับเป็น พี่ๆนะครับที่ส่งมาให้ดูก็ อยู่กับดอกช่วงนี้เดินสวนกันอยู่นะครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับผม เขาก็ทำหน้าที่ของเขานะครับก็ดูแลสวนกันไปส่วนผมก็ทำหน้าที่ของผมเองนะครับก็คือ ดูแลเรื่องการตลาดนะครับแล้วก็ไปตลาดกันนะครับ ทำให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เห็นกันนะครับว่าทุกวันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับโลกออนไลน์เราก็สามารถสร้างประโยชน์ได้มากกว่า หลายๆอย่างนะครับวันนี้ก็เลยเป็นเหตุให้ยุทธพงศ์ต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้หากผิดพลาดยังไงนะครับหรือทำให้ผู้หนึ่งผู้ใดยังไงเสียหายผมขอโทษขออภัยนะครับไม่มีเจตนาอะไรทั้งนั้นนะครับผมตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้มีราคาให้ทุกท่านนะครับผมราคารับซื้อนะครับ AB 155 นะครับ 2-5 กิโลกรัม เกรด C ก็อยู่ที่100นะครับ 2-5 กิโลกรัมนะครับส่วนเกรด D เนี่ยนะครับอยู่ที่90 1.7 ถึง 9 กิโลกรัมนะครับ 1.7 ถึง 1.9 กิโลกรัมนะครับเขียนมาก็ตัวเล็กๆนะครับมองไม่ค่อยชัดอินโดนะครับก็อยู่ที่85นะครับ 2-6 กิโลกรัมนะครับผมหากมีอะไรที่เพิ่มเติมก็คอมเมนต์แจ้งมานะครับฝากทุกท่านด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยสวัสดีครับ